เป็นคลิปวิดีโอล้วนๆนะเพื่อนๆนะคลิปวิดีโอนี้อาจไม่มีการตัดต่อเนาะคือจะมาคลายข้อสงสัยของเพื่อนๆวันนี้มัวแต่ขับรถเดินทาง ทั้งวันเลยครับไม่ได้มีเวลาเปิดดู message ของเพื่อนๆหลายๆคนที่สงสัยหลายๆเรื่องแล้วก็ถามผมมาทางหลังบ้านเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างทันท่วงทีแต่ก็ช้าครับแต่ก็ตอบ เรื่องแรกเลยคือไอ้คำว่าคุมเลนเนี่ยเลนเนี่ยมันเป็นแบบไหนไม่เข้าใจสำหรับคนไม่รู้เนาะคำว่าเลนของผมในที่นี้หมายความว่าดินจะเป็นสภาพไหนไม่สนใจดินจะเป็นสภาพไหนไม่สนใจรู้แค่ว่าหลังจากคุณหว่านข้าว หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยระยะเนี่ยเขาเรียกว่าคุมเลนโอเคเนาะคุมแห้งหน้าตาเป็นแบบไหนคุมแห้งคือสภาพดินคุณจะเป็นแบบไหนไม่รู้มันจะแห้งมันจะเละมันจะเลนมันจะตมไม่รู้ไม่สนใจ รู้แค่ว่าหลังจากที่คุณหว่านข้าวแล้ว เจ็ดถึงสิบ วันอันเนี้ยเขาเรียกว่าคุมแห้งโอเคเนาะคุมค่าคืออะไร คุมค่าคือการฉีดพ่นยาคุมตัวเดียวๆบวกกับยาฆ่าอันนี้เขาเรียกว่าคุมค่าหรือการฉีดพ่นยาคุมบวกยาฆ่าที่อยู่ในขวดเดียวกันอันนี้เขาเรียกว่าคุมค่าเหมือนกันความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่ามันมีแบบสำเร็จกับแบบที่ต้องเอามาผสมกันโอเคเนาะเคลียร์นะข้อนี้เคลียร์นะข้อต่อมาคืออัตราการใช้เท่าไหร่เอาเป็นว่าจะพูดในกลุ่มสารที่ผมใช้เป็นประจำประจำกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะผมจะไม่ขอพูดในกลุ่มสารที่ผมไม่ได้ใช้เป็นประจำแล้วก็ไม่มีความชำนาญกับมันเป็นพิเศษโอเคเนาะกลุ่มสารในกลุ่มแพทิลาคอเราจะใช้อยู่ในอัตราส่วนนะหนึ่งลิตรต่อพื้นที่ห้าไร่สิ่งที่เป็นข้อสงสัยต่อมาคือ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีเป้สะพายหลังอะ เราไม่ได้ใช้โดรนเนี่ยในการพ่นอะ เราจะผสมยังไงเอา หนึ่งลิตรอะเอา หนึ่งพัน ซีซีอะหารด้วยห้าหารออกมาได้เท่าไหร่มันคือหนึ่งไร่แล้วโดยปกติอะสองเป้นะสองเป้โดยเฉลี่ยนะมันจะพ่นได้ประมาณหนึ่งไร่คุณก็เอาไปหารด้วยจำเนื้อสารอีกทีนึงมันก็จะออกมาเป็นต่อเป้ละนี่คือหลักคิดแบบเดียวกันเลยกับยาฆ่านี่ก็คือรายละเอียดส่วนที่เพื่อนๆสงสัยที่ถามเข้ามาว่าอัตราส่วนการใช้แล้วก็วิธีการ ผสมผสมยังไงคำถามต่อมาคือมันเป็น อี ซี มันจะเป็นอันตรายกับต้นข้าวไหมข้อนี้ตอบเลยว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลทุกคลิปวิดีโอที่เราออกมาทำเป็นเนื้อหาคอนเทนต์แบบนี้แล้วล้วนแล้วแต่ผ่านการลองผิดลองถูกมาจากเราทั้งหมดทั้งมวลแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิดผลข้างเคียงกับข้าวคุณจบนะข้อที่คุณกำลังสงสัยอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องปัญหาหรือผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับข้าวคุณในการใช้ ยาคุมเลนย้ำนะยาคุมเลนข้อสงสัยข้อต่อมาคือ ยาฆ่าที่จะผสมกับยาคุมควรใช้ในอัตราส่วนเท่าไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพูดสองกลุ่มนะเพื่อนๆนะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มไพริเบนไพริเบนเนี่ยอัตราส่วนการใช้ก็จะอยู่ที่อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่หนึ่งลิตรต่อพื้นที่สิบไร่โดยเฉลี่ยถ้าต่อเป้คุณก็เอาไปหารเอาเอาไปหารเอาแล้วก็หาให้ได้ก่อนครับเพื่อนๆว่าไอ้หนึ่งเป้เนี่ยนะคุณพ่นได้กี่งานหนึ่งเป้เนี่ยคุณพ่นได้กี่งานแล้วคุณเอาจำนวนหนึ่งไร่ของ การพ่นอ่ะมันหมดไปกี่เป้แล้วเอาจำนวนเป้นั่นน่ะมาหารด้วยจำนวนไร่คุณก็จะรู้ว่าปริมาณซีซีที่คุณต้องใช้อ่ะเท่าไหร่ต่อเป้โอเคเนาะ หรือไม่งั้นนะหรือไม่อย่างนั้นก็ให้ยึดหลักเกณฑ์ตามฉลากผู้ผลิตกำหนดมาก็ได้แต่มีหมายเหตุไว้นิดหนึ่งว่าสารในกลุ่มพวกนี้มันออกมานานแล้วซึ่งมันไม่ใช่สารที่เอามาทำตลาดใหม่ๆเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์มัน จะไม่เสถียรไม่คงที่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ลักไก่เราต้องเผื่อค่าพวกนี้ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ให้คำอธิบายในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปว่าทำไมมึงไม่แนะนำอัตราส่วนตามเนื้อหาของ ฉลากผู้ผลิตเขากำหนดมาเลย ก็รู้นิสัยของผู้ผลิตดีไงครับว่ามันเป็นยังไงไงเราเลยไม่สามารถที่จะไปอิงตามคำอธิบายข้อบ่งชี้การใช้ตรงฉลากได้เปอร์เซ็นต์มาแปดสิบ บางทีไปสุ่มตรวจจริงๆอาจจะไม่ถึงแปดสิบมีนะครับเพื่อนๆเยอะแยะเลย ไอ้ที่เพื่อนๆบอกว่ายาปลอมยาปลอมนั่นแหละอ่ะตามนี้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คู่ผัวตัวเมียเลยเกิดวาทะกันเกิดข้อ ถกเถียงกันไม่ลงตัวกันไอ้ผัวก็หัวเก้าไอ้เมียก็หัวไหม ก็เถียงกันไปเถียงกันมาไม่ได้ข้อสรุปสักทีสุดท้ายยากขึ้นเต็มนาเลยก็ไม่มีคำตอบสักที ไม่มีคำตอบสักทีว่าสรุปแล้วพอผัวย้อนถามเมียไอ้เมียก็ดูแต่คอนเทนต์ เมียก็ไม่ได้ลงมือทำเองก็ไม่มั่นใจจะตอบใช่หรือไม่ใช่หรืออะไรยังไง กูจะบอกให้เพื่อนมึงฟังไว้ดีๆนะกูไม่สนหรอกว่ามึงจะโกรธจะเกลียดกูนะแต่กูจะพูดความจริงในวันนี้นะข้อสำคัญเลยเนี่ยเนื้อหาคอนเทนต์ทุกคอนเทนต์ที่มึงเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอในช่องกูนะทั้งหมดนะล้วนแล้วแต่ผ่านสมองกูมาทั้งหมดละผ่านมือกูมาทั้งหมดแล้วล่ะลองผิดลองถูกมาหมดแล้วล่ะจนกูมั่นใจว่าประสิทธิผลที่มันจะออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไงข้อยืนยันที่ทุกคนอยากได้คือ เฮ้ยมึงไปใส่ยาฆ่าพร้อมกับยาคุมอย่างเงี้ย ข้าวไม่งิกไม่งันไม่อานไม่ตายเหรอข้อนี้กูขอตอบให้มึงฟังมึงฟังมึงดูปากกูชัดๆไม่ตายแล้วเกิดได้ตามปกติเลยฟังอีกข้างหนึ่งไม่ตายขึ้นได้เป็นปกติถ้ามึงใช้ในอัตราส่วนที่กูระบุไว้แล้วฉีดพ่นอย่างที่กูอธิบายหลังหวานหนึ่งวันสองวันแล้วถ้าข้าวมึงไม่เกิดถ้าข้าวมึงงอกปกติแต่บังเอิญมึงไปฉีดยาพวกนี้แล้วข้าวมึงไม่เกิดมึงทักกูมาหาหลังบ้านแล้วคุยก็กูมาตรงๆเดี๋ยวกูจะเอาข้าวปุกไปให้มึงฟรีๆเลยมึงจะได้สบายใจว่าไอ้สิ่งที่กูทำให้มึงดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกูไม่ได้นั่งเทียนมาพูดกูเอาความจริงมาเล่าให้มึงฟังกูเอาประสบการณ์มาถ่ายทอดให้มึงรู้โอเคนะกับคนที่แม่งเรื่องมากใช่ว่าตัวเองจะทำได้วิโสวิเศษวิโส ใช่ว่าจะทำได้โคตรดีเลยแค่ยอมรับเหตุผลใหม่ๆบ้างมันจะออกมาเป็นหัวเป็นก้อยไอ้ที่เวลามึงทำพลาดแล้วพลาดอีกไม่รู้จะกี่รอบนะมีแต่หญ้าเยอะแล้วเยอะอีกไม่รู้จะกี่รอบมึงหมดเงินไม่รู้จะกี่หมื่นในการกำจัดหญ้ามึงอ่ะแต่ละรอบอ่ะทำไมอย่างเงี้ยมึงไม่มึงไม่มึงไม่โทษตัวมึงเองบ้างอ่ะมึงไม่โทษตัวมึงเองบ้างอ่ะว่ามันพลาดอ่ะมันไม่ดีมันไม่น่าทำซ้ำอ่ะทำไมมึงไม่โทษตัวมึงเองมั่งทำไมมึงมึงมามองแค่ว่าเฮ้ยถ้ามันเน่านะมันเสียนะมึงจะต้องรับผิดชอบไปทะเลาะกันได้ไงอ่ะเฮ้ยคู่กันนะมันก็ต้องปรึกษาหารือกันมันก็ต้องหาข้อยุติกันมันก็ต้องเดินเคียงข้างกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ต่างคนต่างก็มาอีโก้ใส่กันแล้วก็กูจะชนะมึงมึงจะชนะกูกูถามว่าใครเจ็บตัวมึงทั้งคู่อ่ะความสุขใครไม่มีใครมีความสุขเลยทุกทั้งคู่สุดท้ายมึงก็นอนหันหลังให้กันอย่างนี้เหรอวะมึงไม่ต้องหาความร่ำรวยหรอกแล้วมึงก็ไม่ต้องหาความหลุดพ้นหรอกมึงยิ่งทำมึงยิ่งแย่ถ้ามึงไม่มีสมบัติเก่าเป็นทุนอยู่อะสุดท้ายเดี๋ยวมึงขายนากูขอโทษนะกูต้องพูดความจริงให้มึงสำนึกสำเนียงบ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กูทำอะมันคือความจริงข้อต่อมาคือทำไมพวกมึงไม่มั่นใจใช่ไหมกูจะบอกให้มึงเชื่อร้านยามากกว่ากูมึงเชื่อร้านขายยามากกว่ากูทางทางที่กูเป็นคนใช้เองมึงไม่เชื่อกูแต่มึงไปเชื่อคนขายกูถามหน่อยไอ้คนขายยาเนี่ยมันทำเป็นหมื่นๆไร่หรือเปล่าวะฮะแล้วไอ้คนขายยาเนี่ยมันทำได้ไร่ละห้าตันหรือเปล่ามันทำนาได้ไร่ละหกตันหรือเปล่าแล้วกูถามหน่อยไอ้คนขายยาเนี่ยมันทำนาแล้วต้นทุนการผลิตมันเป็นศูนย์บาทหรือเปล่าก็ไม่เลยมันมีแต่จกออกจกออกจกเงินในกระเป๋ามึงออกใครมีความสุขพวกมันมีความสุขแต่มึงอะทุกข์หญ้าเต็มนาอ่ะสุดท้ายมึงต้องจ่ายเงินซื้อยาค่ายาเก็บไหมเก็บเอาเก็บ แล้วมึงถามร้านยาว่าไงถามร้านยาว่า พี่ยาตัวนี้ฉีดได้ใช่ไหมข้าวอายุเท่านั้นอายุเท่านี้ได้เออแม่งก็บอกเลยได้ได้ได้ตะพื้ตะพือแต่ไม่เคยรู้เลยเอาไปใช้จริงๆแล้วใช้ยังไงถึงจะใช้ให้ถูกยาเก็บหญ้าเนี่ยถ้ามึงเอาไปฉีดแล้วตอนมึงฉีดเนี่ยถ้าน้ำมันแช่ต้นข้าวอยู่แช่ต้นหญ้าอยู่มึงไม่ต้องเอาไปฉีดแต่กูก็ไม่ได้ส่งเสริมให้มึงอะพยายามที่จะตั้งหน้าตั้งตาเก็บหญ้าอย่างเดียวกูไม่ส่งเสริมแบบแบบนี้แบบนี้ไม่โอเคมึงจบแค่ทีเดียวมึงก็พอแล้วกูก็บอกแล้วปัจจัยที่สำคัญนะที่คุมวัชพืชให้ได้เนี่ยหนึ่งพ่นให้เร็วสองใส่น้ำให้ไวสามคุมระดับน้ำให้นิ่งคงที่ต่อเนื่องยาวนานมึงทำไม่ได้เหรอวะแค่เนี้ยมึงไม่ต้องมดไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะมึงก็ทำไม่ได้แต่สุดท้ายมึงก็บอกมึงอย่าไปเชื่อมันมาก YouTube อ่ะมันทำจริงไม่จริงไม่รู้พ่อมึงตายดิช่องกูไม่เหมือนช่องอื่นนะมึงจะบอกให้เพราะฉะนั้นกูบอกแล้วถ้ากูไม่แน่จริงกูไม่ทำคอนเทนต์ไม่สนนะอินนะผมไหนทั้งสิ้นแล้วกูบอกนะไอ้ประเภทงูงูปลาปลาอย่ามาขิงกับกูนะกูบอกให้ก่อนกูเตือนให้ก่อนนะฝากไว้ด้วยกับเรื่องพวกนี้ซึ่งมันเป็นคำถามที่กูแบบเบื่อมากๆเลยกูเจออยู่อย่างเงี้ยเจอแม่งมึงไม่ลองทำซะก่อนเลยไอ้ที่มึงผิดมาทั้งชีวิตนะมึงทำไมไม่ยอมรับบ้างว่ามันผิดอ่ะไอ้แค่กูบอกแค่เนี้ยมึงแค่จะลองปรับเปลี่ยนแค่เนี้ยมึงทำไม่ได้กูก็ช่วยไม่ได้กูก็สรุปให้มึงได้แค่เนี้ยตามนั้นนะรู้เรื่องกัน